เบิ้ง เสะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องน้องต่ายสาวลาวเนาะพี่น้องตอนนี้กะยามมื้อเช้าเนาะประมาณเจ็ดโมง น้องต่ายสิมาเฮ็ดอ่อมไก่พี่น้องนี่เอิกไก่เนาะ เอิกไก่ เฮ็ดขาขึ้นนี่ขาไก่ขึ้นนี่ เอาไว้กินเช้าแน่เนาะตอนนี้น้องต่ายสิมาเฮ็ดอ่อมไก่พี่น้อง นี่ เอามาซับก่อนได้ออมบ่บ่ได้ตัดเป็นตอนเลย ซับซับ ซับซับซับ นี่ ซับให้มันหมุน ไก่ไปวนเนาะนี่พอไม่ได้ เนาะซับไก่ ซับแล้วแล้วก็สิตำข้าวเบื่อไป โอ้โดนพืชตกว่ะ เดี๋ยวเราก็จะตำข้าวเบื่อก็มาตำข้าวเบื่อเนาะขัวข้าวเบื่อแล้ว ข้าวเบื่ออ้อมไก่นี่ต้องทานข้าวเบื่อบ่ได้เด้อพี่น้อง ตำข้าวเบื่อ ตำข้าวเบื่อนี่ใส่พริกนำนะ เนาะบักพริก เบิ้ง เสะ เนาะพี่น้องหลังจากตำข้าวเบื่อแล้วก็อันน่ะ ย่ำไก่แล้วเดี๋ยวน้องตายสิพาพี่น้องไปเก็บผักเนาะ เก็บผักมาใส่ มาใส่อ้อมมันนะพี่น้องมันจังเก็บผักเก็บหยังเนี่ยมันจังสิเฮ็ดใบเนาะไปไปเบิ่งกันเลยก่อนสิมีผักซี่ผักซี่อีเบกระดังบ้านใหม่พี่น้องมันก็ได้อันนี้ตัวนั้นเป็นดอกป่ะนะ ตัวนั้นเป็นดอกป่ะเดี๋ยวน้องตัวนี้กระดังบ้านใหม่ อ้อมนี่ขาดผักซี่ขาดมะเขือบ่ได้เด้ ผักในสวนกันเนาะมี นี่ประมาณนี้แหละ นี่ มะเขือก็มีพี่น้อง นี่ มะเขือ แล้วก็ผักหอมบอกหอมบัวเนาะ ต้นมะเขือ อันนี้เป็นมะเขือพอเลยตัวนี้จักมะเขือเอียง เป็นบอกผักหอมปอมกินบ่ทันมันเกิด มันเป็นดอกเบิดมีแต่สิป้าดอกมันไว้เอาในเนาะเอาในแล้วก็บ้านอีกปีหน้า แล้วก็มีผักอีตูเนาะอ่อมไก่อ่อมนี่ผักอีตูคือขาดบ่ได้คันว่าขาดผักอีตูนี่บ่แม่นอ่อมเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลักเล็ดเอายอดอันนี้แม่ก็ งามบ่อื้อแล้วนะ แล้วแพะอันใดหักสิเอา น้องพี่น้องเดี๋ยวสิมาสอกเก็บเบิ่งมะเขือเนาะ นี่ เอาไปได้หลายดอกมะเขือนี่มันจังอ้อมแสบ มันหักหมากหน่อยอยู่สิเอาแต่หมากใหญ่มัน ใหญ่สุดก็สิมีแต่หน่วยซ้ำนี่เนาะ มีแต่ต้นเดียวเนี่ยเป็นหมากมะเขือก็ได้ เพราะว่ามันเกิดมันเกิดเองบ่วะ ในมันตกแล้วมันเกิดเองบ่ได้ปลูก นี่เครือเนาะ ได้บะเขือแล้วก็สิไปหาเอาผัก เนาะเพราะว่ามันอันนั้น มันกระด้างบานใหม่น้องตายบ่สนเห็ดเพิ่นเด้ย มีอันเพิ่นเด้ย ผักซี่นี่อ้อมเขียดหน่อยแห้งแซ่บเด้อพี่น้อง อ้อมเขียดหน่อยนี่โอ้คักขนาด สำบายเฮ็ดกินก็มีผักในสวนตัวเองแบบ บ่ได้ไปหาเลาะขอน้ำหมู่บ่ได้ไปหาเลาะซื้อนะพี่น้อง มาเก็บเอาโลด ปลูกคันเมื่อยอยู่แต่ว่าสะดวกสบายตอนมันใหญ่นี่แหละ นี่ผักอีตูพี่น้อง ผักอีตู นี่ นี่เล็ดเอาโลด ผักอีตูนี่ก็งามขนาดใหญ่ไว้ขนาดว่าโฮดเด้อ จะน้อยมันก็เป็นดอกแล้วก็เอาหลอมันใบบานต่ออีกปีละ เอาหลายๆเดี๋ยวผักอีตูนี่มันจังหอม นี่ เก็บผักนี่อีเมหายเด้อเลยยามลงตายเก็บผัก เก็บอันนั้นโพดดาวะ ต้นมะเขือก็กำลังเป็นดอกเนาะ นี่ต้นนั้นก็เป็นหมากละ ปลายมันใหญ่ บางทีก็ห เธอเป็น ใจน้อยเอาผักมาล้างเนาะ ล้างโอ้ลืมเก็บหัวสิงไข่ คิดว่าลืมยังลืมยังแต่ลืมเก็บหัวสิงไข่พี่น้องเลย ไม่รักก็คงไม่ห่วง นี้ ไก่กระบวนขนาดโอ้ ดงเบิ้งดงผู้นี่เอามาปิ้งตัวที่สองเบิ้ง นี่ แล้วก็มาเก็บเอาหัวสิไข่เนาะหัวสิไข่ก็สู้ชีวิตขนาดโอ้ นี่เพราะว่า อันนั้นบ่ได้ไปเอาอยู่อันน่ะ คันเอาอยู่ซ่านสิได้ได้อยู่พี่น้องอันนี้ปลูกอยู่เทียงมันเก็บกินได้มันบ่ใหญ่ ก็ได้แต่ซ้ำนี้เนาะ พี่น้อง สิมาปรุงกันเลยพี่น้อง นี่เอาไปนัวใส่ ใส่เป็นนัวเยอะๆแซ่บๆนี่ ใส่ได้ได้ดอกเป็นนัวนี่ คันอีพอแล้วเฮ็ดนักหาแด้ ขาดบ่ได้ น้ำปลา ขาดบ่ได้ได้ได้ปลาแดก บ่ได้กินคุมื้อนี่บ่มีแห้งย่างเลย <laughs> ใส่ได้หลายโดดเพื่อใส่น้ำใส่หยังเนาะ แล้วก็ใส่หน่อโอ้หัวจิงไข่ หัวจิงไข่เนาะ หัวจิงไข่เก็บมานี่ขวด อันนั้น ขวดใส่กันกับสีนเลยเพราะว่าให้มันหอม มันหอมเด้ ทุบเบิ้งไก่ก็พอไก่เออ หัวมันก็สิทุบใบมันก็สิเกาะเนาะ หอมเบิดหนาแสบเบิดหนา โซโซเบิ้งไก่ช่วงนี้อู้เห็นไหมโซ ไก่กับโพดโพดพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นใส่แต่ปลาแดกกับนัวกับหัวจิไข่เนาะแล้วก็ มะขัวฉันโทษสูตรไผสูตรมันเฮ็ดกินนี่ก็ โซโอ้ยไก่ก็ได้ น้ำใส่เนาะ ยังสิได้ปรุงอีกอยู่อย่ามันจาง นี่ มีแต่เอาผ้าหมอมาปิดใบแล้วก็ถามันพด เอาข้าวเบื่อใส่ ข้าวเบื่อกระตำแล้วล่ะ หากว่าฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เจ็บ ที่ฉัน หมอพดออกออกเนาะ ผักชี ผักชีละเอาบ่วะเขาจะเอ่ย ชีดาวแล้วปลูกแค่ละเอาเนาะ <laughs> เงาเงาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินผู้เดียว ร้านกะเมื่อน้ำแม่ เฮ็ดให้พ่อกับแม่กินแม่ก็ไปหาหอยว่าเดี๋ยวน้องตายไปหาบ่ได้ พ่อได้พักคำ ผักอีตูนี่ถาใส่น้ำดัง เนาะผักอีตูถาใส่น้ำดัง ผักอดีนี่โอ้ออมเขียนหน่อยแซ่บขนาดไหน หากว่าฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอ ให้ฉันสวไก่กับโพดโพดได้พี่น้องเลย ไปใส่กับไปนะ อย่าจะเป็นได้ต่อไปยุไก่ตัวนี้ เรียบร้อยเนาะ ผักโมนี่คือว่าน้ำสิบอกระเบิดจะน้ำใส่อีกก่อน น้ำใส่อีกก็สิเอาปลาแดกใส่อีก จักมันเป็นจังไรเว้ย อันนี้เรื่องบ่เรื่องมันเบิ่งในกล่องผัดบ่เรื่องพอดี เนาะ แล้วบ่พี่น้องหมอโพดบล็อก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  ใส่พักลงไปเลยบ่ที่จริงเคียงข่อยบ่ได้รับปานนี้เด้อมันเป็นน้ำกล่องเด้อ ขนาด อ้อมเรื่องบ่เรื่องยัง เฮ็ดก็ดอนโอ้ยบ่ได้เรื่อง อ้อมนี่อีพ่อถ้ามักบ่มีน้ำได้อ้อม ถ้าอ้อมมันเป็นแบบนี้ น้ำน้อยหนึ่ง นี่ อ่อมที่ถูกต้อง ขั้นตอนสุดท้าย ผักอีตูลงไปให้มันหอมๆ ที่ได้ กล่อง โอ้พี่น้อง นี่ โอ้หอมเลย ป๊าดทุกพี่น้อง โอ้ยหอมเดี๋ยวน้องตายสิมาซีเบิ่งว่ามันจะเป็นไดเนาะ อืม แซ่บพี่น้อง อืมแซ่บ เพื่อนสิได้กินกระทาพ่อทาแม่แม่พุ่นน่ะ น้องตาบ่ได้กินข้าวได้ส่วน ลดหุ่นลดหุ่นผัดค้าบ่ดงโด่งแต่โตกับอันนี้พี่น้อง เห็นแต่กระดูก ลงแต่โตกับนี่ บัดค้ายังอ้วนคือเก่า ตาย ซีมซื่อๆเลย นี่ นี่ อ่อมไก่ที่ถูกต้อง กินคนเดียวโดดนะพี่น้องเอ้ย เลยซอกินก่อนอยากแค่ โซ เบิ้ง เอาให้พี่น้องกินต่อ โซ เบิ้ง อันนี้ซุปหน่อไม้เนาะ อันนี้ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ ซุปได้บ้างเนี่ย แซ่บเบ้ยไผมาเห็ด โซ่ อืม เบิ้งเอา โซ่ แล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย